บ้านน็อกดาวน์ผ่อนได้ มีคนสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าช่างโจ๊กช่วยหาบ้านน็อกดาวน์หลังเล็กๆที่สามารถผ่อนได้ในราคาหลักพันหน่อยสิ จัดไปครับ ในงานบ้านและสวนแฟร์ Impact Challenger บูธนี้คนรุมเยอะมากนะครับผม A เจ็ดแปดเก้า Container โปรโมชั่นในงานโคตรเด็ดนะครับ ส่งฟรีผ่อนได้ของแถมอีกเพียบสำหรับคนที่อยากมีบ้านน็อกดาวน์หลังเล็กๆ ไว้พักผ่อนหรืออยากมีคาเฟ่ร้านกาแฟเบเกอรี่ซักอบรีด แนะนำเป็น A เจ็ดแปดเก้า Container เลยครับ สร้างเร็วประหยัดงบ ใช้งานคุ้มค่านะครับ เปิดธุรกิจก็คืนทุนได้เร็ว วัสดุอย่างดีนะครับ โครงสร้างเหล็กหนาแข็งแรง พื้นกระเบื้อง เอส พี ซี นะครับ พร้อมระบบน้ำระบบไฟภายในบ้านนะครับ ผนังเป็นผนัง Isowall อย่างดี สามารถตกแต่งภายในได้ตามต้องการครับ พื้นที่ใช้สอยเป็นส่วนตัวเปิดแอร์เย็นสบายครับ ไม่ว่าจะพักผ่อนหรือว่าทำงาน มีห้องน้ำในตัวพร้อมใช้งานครับ สามารถออกแบบพื้นที่ดาดฟ้านั่งชมวิวมุมสูงได้ด้วยนะครับ แน่นอนครับ มีโปรโมชั่นเด็ดสำหรับงานนี้ที่ไม่มีใครให้แน่นอนนะครับ ส่งฟรีภายในกรุงเทพและปริมณฑลครับสำหรับต่างจังหวัดนะครับ A เจ็ดแปดเก้า ใจดีช่วยค่าขนส่งให้ถึง หกพันห้าร้อย บาท และสำหรับใครที่อยากจะผ่อนนะครับ ผมสามารถผ่อนเริ่มต้นได้ที่ สามพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับส่วนการ service นะครับ A เจ็ดแปดเก้า สามารถเข้าไป service ได้ภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันไม่ต้องกลัวทิ้งงานแน่นอนครับ
พื้นแน่นอยู่นะครับผมเขาทำดี A เจ็ดแปดเก้า ครับผมงานค่อนข้างดีเลยนะครับมีหลากหลายแบบให้เลือกนะครับ รวมถึงสามารถที่จะออกแบบดีไซน์ด้วยตัวเองได้นะครับ ผมสามารถที่จะผ่อนได้ เริ่มต้นที่เดือนละ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองครับ ช่วยค่าขนส่ง หกพันห้าร้อย บาทด้วยนะครับ สมมติค่าขนส่ง หนึ่งหมื่น บาทนะครับเขาก็ช่วยจ่ายให้ หกพันห้าร้อย บาทครับผมก็เป็นโปรโมชั่นสำหรับในงานนี้นะครับ เป็นโปรที่แรงมากๆไม่มีที่ไหนเขาทำนะแล้วถ้าเกิดต้องการ service ช่างสามารถเข้าไปหน้างานได้ภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับ service ดีมากเร็วมากนะครับ ก็ตัดปัญหาสำหรับเรื่องช่างที่งานได้เลยนะครับ เพราะว่า A เจ็ดแปดเก้า นั้นค่อนข้างที่จะดูแลลูกค้าดีเยี่ยมเลยครับ ก็ถ้าใครอยากมาชมตัวบ้านจริงๆนะครับผมหรืออยากจะมาคุยกับน้องๆพนักงานบริการดีมากนะครับ ที่งานบ้านและสวนนะครับ ผมวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สอง พฤศจิกายนนี้พร้อมกับโปรโมชั่นเลยนะครับ ที่เสาร์ที่ สามสิบ นะครับ